ครับผมเชื่อมต่อโดรนกับรีโมทเรียบร้อยนะครับเอาเดี๋ยวผมสิตัดภาพไปให้พี่น้องเบิ่งไอ้ภาพหน้าจอนะครับเพราะว่าผมสิให้พี่น้องเบิ่งไว้ความสูงของเขานะครับว่าสูงประมาณเท่าไหร่นะครับ กันเลย
Take off. The home point has been updated. Please check it on the map.
เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆก่อนครับ ผมสิผมสิเริ่มจากไอ้ตรงโค่นก่อนพี่น้อง รู้สึกว่าจะเป็นมืดๆน้อยๆนึงเนาะ เพราะว่ามันเริ่มจะมืดแล้วครับผมเริ่มจะมืดแล้ว ไอ้ที่จริงตะเวนยังบ่ตกดินหรอกแต่ว่ามันไอ้มันเบิดแสงนะครับ มึงใกล้ๆก่อน นี่ครับ อ่าครับต้นไม้ พอหยุด <laughs> เดี๋ยวซนเดี๋ยวซนเอาเดี๋ยวลงด้านล่างกันหน่อยครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเบื้องด้านล่างกันหน่อยครับเบื้องด้านล่างกันหน่อย ตามลงครับตามลง นี่ครับผม เอ่อ ช่วงโค้งของมันนะพี่น้องนะ นี่ครับ อ่ามาที่นี่ก็ขึ้นด้านบนครับที่นี่ผมสิให้ขึ้นมาเบิ้งเรื่อยๆครับ ที่สังเกตให้พี่น้องเบิ้งไอ้ อ่า มองจอภาพด้านซ้ายล่างสุดนะครับด้านล่างด้านล่างบ่แม่นด้านล่าง <laughs> ด้านล่างซ้ายสุดนะครับนี่ อ่าครับผมเอาขึ้นไปเรื่อยครับ เจอ โอ้ร่มแห้งขนาดเลยว่าตอนนี้ ครับ จังเมตรแล้วพี่น้องจังเมตรแล้ว สามจุดห้า เมตรแล้ว สามจุดหก สามจุดเจ็ด สามจุดแปด นี่คือความสูงครับ นี่คือความสูงนะ อ่าครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะถอยรถออกมาจะหน่อยครับผมอยากมันส้นไอ้กิ่งด้านบนครับ มันเข้าใกล้เกินนะผมว่านะ อ่าถอยออกด้านหน่อยหนึ่งครับถอยออกด้านหน่อยหนึ่งปื๊ดประมาณนี้ครับ เออโอเคประมาณนี้ขึ้นนี้ครับขึ้นนี้ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าจุดสาม ครับ เก้าจุดสาม เมตรแล้วพี่น้อง นั่นล่ะ ขึ้นดีครับขึ้นดีครับเจอขึ้นไปครับขึ้นไป นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สิบเอ็ดเมตรครับ สิบเอ็ดเมตร เดี๋ยวผมสีผมสียางไปไกลๆก่อนครับเพราะว่าผมผมตรงนี้มันน้ำผมยานมันถึงด้านบนครับ อ๋อบ่ถือบ่ถือโอเค นี่ครับ ตอนนี้ อยู่ที่สิบเอ็ดเมตรครับผมความสูงความสูงนี่ผมเบิ่งจากตรงไหนเต้ผมสี่เลื่อนนะจอยเบิ่งนี่หนึ่งเด้อครับเด้อ
Okay.
นี่ครับผมจะเอาปุ่มแดงๆฝั่งขวานี่ เป็นตัวเกณฑ์ครับนี่ครับนี่ละให้เบิ่งเด้อ จืบเอายศจืบนี่ละนี่ที่ว่าผมผมขีดแดงๆนี่ครับนี่ละตัวนี้เป็นเกณฑ์ครับ ไอ้ความสูงฮอด ฮอดงามด้านบนนะครับ ถึงงามด้านบนนะครับอยู่ที่สิบเอ็ดเมตรครับผม นี่ครับนี่ฮะนี่ครับ ขีดขีดขีดแดงๆยาวๆนี่ครับ อยู่ที่สิบเอ็ดเมตรสิบเอ็ดเมตรก็ตีไปซะ เอ่อเมตรหนึ่งมันก็เท่ากับสองศอกแม่นบ่ล่ะ อ่าสิบเมตรก็ยี่สิบศอกสิบเอ็ดเมตรก็ยี่สิบสองแม่นบ่พี่น้องอ่าสิบแม่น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 เนาะ
Okay.
<laughs> ยี่สิบสองศอกครับผมก็ถือว่า อ่าโอเคเอาได้เติบอยู่เอาไปนี้ผมจะให้เบิ้งมุมสูงมาทีไป ขึ้นด้านบนเลยดีกว่า ครับเบิ้งเบิ้งมุมสูงครับ เออนี่ครับ ผมสิผมสิบินช้านะครับผมสิบ่บินเร็วนะครับพี่น้อง ให้ดูช้าๆครับสวยๆเลยนี่ครับเห็นบ่ นี่ครับ อันนี้คือมุมสูงของไม้ตัวนี้นะครับ ผมเสียวขึ้นความสูงตัวนี้ความสูงอยู่ที่สามสิบเก้าเมตรแล้ว เอาประมาณนี้ก็พอครับ ประมาณนี้ครับผมอ่า เอาลงอีกหน่อยนึงครับ เพื่อความสวยงาม เห็นชัดๆเนาะครับ เดินหน้าอีกหน่อยครับ นี่ครับ เอ่อผมเสียเบื้องรอบต้นเลยครับพี่น้องเดินรอบต้นเลยเลยดีกว่าครับ อืมหมุนครับหมุนติ๊ดจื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 ดอ่าหมุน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 มาหาต้นไม้ครับ อืมครับหมุนหาต้นไม้ นี่ครับผมอ่านี่ครับ อ่านี่ครับ